รับไข่ค้าใหญ่มาคัดแล้วจะออกเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็บอกตามตรงนะครับ มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ อาจจะเป็นเบอร์ศูนย์ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เบอร์หนึ่งอาจจะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เบอร์สองก็อาจจะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เบอร์สามก็อาจจะอยู่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เบอร์สี่ก็อาจจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับไข่คละหรือว่าไก่ของแต่ละฟาร์มที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางทีไข่คละที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะ weight น้ำหนักกันมากนะครับ อาจจะมีเบอร์เล็กมามาก แต่ถ้ามีเบอร์เล็กมามาก มันก็จะมีเบอร์ใหญ่มามากนะครับ เพื่อให้น้ำหนักเฉลี่ยในหนึ่งตั้งเนี่ยมันได้น้ำหนักนะครับ อย่าเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลอะไรมากนะครับ ดูที่ไข่แต่ละแผงเนี่ยมันมีความสม่ำเสมอกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ละฟาร์มก็จะมีการคัดเกรดไข่ไก่อยู่แล้วนะครับ สมมุติถ้าเป็นค่าใหญ่แล้วมีเบอร์เล็กติดไปเยอะเนี่ยเขาก็จะคัดเบอร์เล็กออกอยู่แล้ว เพื่อไปขายเป็นไข่เล็กเพื่อไม่ให้เสียราคานะครับ ทีนี้ย้อนมาดูนิดนึงว่าทำไมไข่คะบางแบบมันถึงมีใหญ่มีเล็กมากๆนะครับ เพราะว่าไข่คะเนี่ยเราอาศัยว่าเก็บจากในเล้าเดียวกันนะครับ แล้วก็เอามาชั่งรวมกันนะครับ ชั่งรวมกันก็ใช้น้ำหนักเฉลี่ยที่หนึ่งตั้งหรือสิบแผงนะครับว่ากี่กี่กิโลกรัมนะครับ ยี่สิบจุดห้า กิโลกรัมขึ้นไปก็ถือว่าเป็นไข่ค้าใหญ่นะครับที่เป็นราคามาตรฐานหรือเป็นน้ำหนักมาตรฐานที่เราใช้ เพราะฉะนั้นไก่ในแต่ละเล้าอาจจะมีบางตัวที่กินอาหารไม่เพียงพอแล้วก็ไข่มาเล็ก หรือบางช่วงที่ไก่ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับอาจจะไข่เล็กบ้างใหญ่บ้างทำให้ไข่เนี่ยไม่สม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาบางทีเราไปคัดเนี่ยเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ได้ตามที่เราเสนอไปนะครับแต่อย่าห่วงนะครับ แต่ละฟาร์มก็จะมีการคัดเกรดกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูที่หน้าฟาร์มก่อนอย่างที่เราเคยนำเสนอไปแล้วว่าก่อนจะไปซื้อไข่คะหรือว่าไปเริ่มขายที่ไหนเนี่ยควรจะเข้าไปดูหน้าฟาร์มก่อนนะครับ ว่าเขามีมาตรฐาน มีความถูกหลักอนามัยมี จี เอ็ม พี ไหมแล้วก็เจ้าของเขาเป็นยังไง ผู้จัดการที่หน้าร้านเป็นยังไง ดูแลลูกค้าดีแค่ไหนนะครับค่าใหญ่ก็จะเป็นค่าใหญ่ รองใหญ่ก็เป็นรองใหญ่ กลางก็จะเป็นกลางเล็กก็จะเป็นเล็กตามที่เราต้องการนะครับ ขายไข่ไก่โดยหลักล้านได้แค่คิดลงมือทำปรับปรุงสำเร็จบวกการตลาดเข้าไปนิดนึงนะครับวันนี้ผมไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe คลิปใหม่ๆออกมาคุณจะได้ไม่พลาด ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกขอให้ผู้ค้าไข่ไก่รวยหลักล้านครับคิงเอกยินดีครับ